พี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ต้มสาวแก้วเอามาให้พี่น้อง ผักนี่ก็เก็บเอานี่ ริมหัวเจ้าของ หัวผักบุ้งพี่มือบอเต้พี่น้องแจ่วกะปิ ไข่ต้มพี่น้องนะ
สบายกับป่าลุง
ใส่ชุดนอน พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแล้วเวียกก็สิเฮ็ดน้ำเฮือนน้ำซานต่อเลยพี่น้องเด้อ ป้อนข้าวลูกก่อนป้อนข้าวโต้อีก กินข้าวบอน กินมาลูก อืม
ข่อยนอนกินนอนเลย
ไข่พ่อเจ้าเอามาแต่ห้างเหรอลูก
เออเป็นยังไงบ่แม่
มันเน่า
มันเป็นไข่ลูกบ่แม่
เป็นไข่เน่าลูก
มันเป็นไข่ลูกอะไรพอ
มันเป็นไข่เน่าลูก
เอ้ยเน่าเลย กินมาแล้วมันเน่าแล้วแม่
ได้ลูกเขาเอิ้นไข่จางหั่ง กินลูก
ไข่มากอะไร
คือ
ขมปะ ขม
นะ อืมอืม เอา
อืมอืม อืม
อืม บอม
อืม
เป็นยังลูก
อืม
กินข้าวเลยนะ
เนื้อของผม
กินจ้ำแจ่วกะปิมันแซ่บไข่ต้มค่ะ
อืม
จะลองกินเบิ่งบ่เชื่อแม่ อืม แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
นอนนอนเลย
นอนตื่นแม่สิป้อนข้าวน้อง
ตะกี้นอนได้ยังลืมมานอนได้อ่ะบัดนี้ นะ ลืมไหนลืมมานอนได้บัดนี้
มี เอฟ ซี เพิ่นว่า อ้นกับผัวกับลูกคนใหม่นอนแอร์เย็นๆ น้องบอลไปนอนห้องพี่น้อง อ้นนี่ไปนอนแล้วน้องบอลตลอดพี่น้องอยู่ในห้อง
แม่ แม่
นอกจากมันได้ห้องแห้งอ้นเอาน้องบอลมานอนนำ แล้วอ้นก็ได้นอนนำน้องบอล
แม่
นำได้น้องบอลมันอากาศดีอ้นก็ไปนอนนำลูกคือกันบ่ได้ปะให้ลูกนอนผู้เดียว
แม่ได้คนนอนเรื่อยก็ได้แต่ก่อนเราที่บุตรทอง
เพิ่นก็มีแต่บอกเขานอนคนเดียวก็ได้เขานอนคนเดียวก็ได้ แต่อ้นก็นอนนำ บางทีค่ะ ห้าโมงเช้าสี่โมงเช้าอ้นตื่นมาอ้นจึง ป้าเพิ่นนอนผู้เดียวอ้นก็มานอนห้องแม่นบ่บอล แต่เพิ่นก็บอกแม่ว่า เขานอนคนเดียวก็ได้แม่นอนคนเดียวก็ได้ แต่มื้อใดมันร้อนแห้งก็คือบ่เต้เราบอกหั้นแหละคืออ้นเว้าหั้นแหละ มันร้อนเอาน้องบอลมานอนห้องนำเด้อมานอนห้องพี่
เอานอนไปเยอะ
เออแล้วอ้นก็ได้มานอนกับน้องบอลคือเก่าน้อง
ไม่ต้องนอนมันก็ได้ ไม่นอนอยู่
น้องบอลนอนพุ่นอ้นก็ไปนอนนำลูกคือเก่าบ่ได้ให้ลูกนอนผู้เดียวพี่น้องอ่ะ
ให้นอนพูดก็ได้ว่าจะบุตรทอง ให้นอนสักเดือนหนึ่ง
หึ อืมหมายนอนนำเดือนหนึ่งแม่ก็สิมานอนพี่แหละ
บอกให้นอนคนเดียวสักเดือนหนึ่ง
อยากนอนผู้เดียวบ่ อากาศมันร้อนแห้งจะเอาลูกไปนอนนำ
ไม่ ไม่
อากาศดีมันบ่ได้ร้อนปานใดมานอนนำกันกับสองแม่ลูก เธอเป็นแม่ที่เห็นแก่ตัวนะให้ลูกไปนอนฮ้อนว่าซั่น อากาศมันบ่ได้ร้อนถึงขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยอ้นก็ไปนอนนำคือกัน
อืมแบบ อืมแบบ
นั่นน่ะ ได้น้ำเย็นลูก
ล้างมือก่อน
บางทีบ่เต้แล้วค่ะ อันเอาลูกมานอนนำซะมื้อนี้มันร้อนเจ้าเข้ามานอนนำ
บอกก็จะก่อนที่ นาทีมันออกข้างไงนาทีมันออกข้างไงบ่
อืม เรียกหยัง
แล้ว มันก็ ก็ไม่มีเลขสองไม่เลขไม่ไม่เลขสี่ไม่เลขห้าไม่เลขหกไม่เลขเจ็ดไม่เลขแปด เบื้องนี่บ่แม่เบื้องนี่บ่ เบื้องนี่บ่แม่ เบื้องนี่บ่
อยู่อยู่ลุ่มเลย
เบื้องข้างบนมาทางนี้บ่
ทางทำทำอิฐเลย
อืมนาทีมันแดดนะแม่ มันมันแดดไม่ดีหนังไม่ดีหนังหรอก เขาก็จะไปดื้อ
อืมมานั่งกินลูกมานั่งนำแม่เลย
นั่ง
ครอบครัวเฮาผัวเมียเฮาคุยกันร่วมกันเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเออมื้อนี้ฝนตกอากาศเย็นเว้ย ข่อยไปนอน บอกบอลข่อยไปนอนห้องเด้อไปก็ไปว่าว่ะ
หานอนไปเดียวจักเดือนหนึ่งเขาจะยืดค่ะ บ่เวลาเขาทำบ่เป็นหนังเขาทำบ่ได้หนัง
อืม อืมคือย่านทั้งเฮือนแม่
แต่ว่ากลางคืนเขาไปกันเลย เอาเลยเขาก็เอาตึง มือเขาเลยเขาก็ได้มัน เขาก็ได้
นอนนำลูก
ไม่ต้อง
เมื่อขึ้นมาแจ้งแล้ว สี่โมงห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ปะให้เพิ่นนอนผู้เดียวบัดนี้ มันสิแจ้งแล้วเด้
บ่ถ้าเขาถ้าเขาแบบแม่บ่พอหรอกแม่นะ
เราไปหรอก พ่อจะไปหลอกลูก
แม่ คือน้ำต้มไปแล้วไปแล้วเฮ็ดจะเรียกแทกกะปินะเฮ็ดแบบนี้นะแซ่บเลยแม่
อืม
ต้มไก่กับแต่กะปิ แซ่บ
ทำไมน้องบอลนอนฮ้อน อ้นก็นอนฮ้อนคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้นนอนนำกันกับลูก
อ๋อกับบริห้อนเลยยิงหัวปึ๊บ
มื้อ มันบ่ได้ฮ้อนแล้วมื้อฝนตกแม่จึงให้เจ้าไปนอนน่ะ นอนนำกันกับแม่ เมื่อใดมันฮ้อนแห้งแม่ก็สินอนบ่ได้แหล้วเจ้าก็มานอนนำแม่อยู่ห้องพี่ ยามมันฮ้อนจุมเฮาก็ไปนอนห้องนั้นเออยามมัน ยามมันนั่นอากาศดีฝนตกแน่บ่ฮ้อนน่ะสองแม่ลูกเฮาก็ไปนอนห้องนั้น เมื่อใดมันฮ้อนแห้งๆก็สองแม่ลูกเฮา
ให้ให้นอนผู้เดียวก็ได้บ่แดง
บ่แม่สินอนนำลูกอะ นอนเป็นหมู่ จะนอนได้บ่ได้
ได้เลย
แม่นอนนำเป็นหยัง
เออ คนเอาผู้เดียวทุกคนเอาสิบติดห้องนะ
อืม
ทุกคนทุกคนเอาสิให้กระเจ้าไปนอนนำ
อืม
ทุกคนเอาสิได้ เดียว อ่า
อืม
เอาแม่ เออไอเต่าหมานี่ มันมันนอนนะก็โหนี่
ไปไสก็ไปนำ ซื้อไปตลาดก็ไปนำพี่น้อง ซื้อห้ำก็ไปนำ ซื้อหัวอาหารปลาก็ไปนำบ่ได้ปะไว้ พอ ติดแม่แห้งน้องน้องบอล ไปเลยพี่น้องเด้อ อิ่มนะเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ว่า บ่ได้คิดอิหยังดอกกับคอมเมนต์นั่นนะพี่น้องเพิ่นว่า ได้ยินเธอพูดแบบนี้รู้สึกสงสาร น้องบอลมากไม่ใช่แบบซี่นะ เรื่องในครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ยคืออ้นเว้าหั่นแหละถ่ายทอดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่ เอฟ ซี บ่ฮู้นำเฮา คืออ้นนี่ไปนอนนำน้องบอลตลอดน้องบอลจะไปนอนห้องแอร์แต่แม่จะไปนอนนำน้องบอลตลอดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปะให้ลูกนอนคนเดียว นอกจากจะจากรับ รับแล้วเรียบร้อยแล้วอ้นก็รับทุกเมื่อขึ้นมาแล้วเออประมาณสี่โมง หรือห้าโมงพี่น้อง มันสิแจ้งแหละอ้นจะเดินมานอนนำ นอนอยู่ห้องพี่บัดนี้ พอตอนเช้าแห้งอากาศมันก็ อากาศมันก็เย็นแน่ไข้แน่พี่น้องเลย นอกจากว่าเออเอาน้องบอลมานอนพี่เด้อบ่เต้มื้อนี้มันอากาศร้อนแห้ง สองแม่ลูกก็นอนนำกันอยู่ห้องแอร์ แต่เพิ่นนั่น เดี๋ยวนี้ฮะอ้นคิดว่าเพิ่นน่าจะชินกับห้อง แล้วก็กับบนอยู่บนนอนที่เรานอนแล้ว เราจะบอกแม่เฮานอนผู้เดียวก็ได้เฮานอนผู้เดียวก็ได้เจ้าไปนอนน้ำน้องน้ำพ่อโลด แต่ อ้นก็ยังนอนน้ำลูกพี่น้องเลยเพราะว่า อยากให้ความอบอุ่นเพิ่นเพิ่นเพราะว่าฮะเพิ่นก็เจ็ดปีปลายให้เพิ่นได้พู้นแหละแปดเก้าปีพู้นแหละพี่น้อง เก้าปีแปดปีให้เพิ่นสิ้นกว่านี้พี่น้องเลยให้มันได้ สองสาม เดือนหั้นนะจึงปะให้เพิ่นนอนผู้เดียวพี่น้องเลย เพราะว่าระยะช่วงน้องบอลมาอยู่น้ำอ้นน่ะ อ้นบ่ได้แยกห้องนอนพี่น้องอ้นหากะสิมาแยกนี่ก็มันเนาะ เอฟ ซี ว่าแยกแยกแยกน่ะคือบ่ได้แยกพี่น้องเลย ยังเก่งอ่ะเออมานอนสักคืนหนึ่งคืนที่สองที่สามก็ไปนอนน้ำพ่อน้ำแม่คือเก่า มันนี่นะเริ่มเริ่มแบบ เอาจริงเอาจังเรื่องการแยกแยกห้องนอนแล้วบัดนี้เนาะ กับอันลูกนี่พี่น้องเลย แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็นอนมานี่ก็โอ้ย เป็นเดือนแล้วบ่สิเข้าเดือนแล้วบ่พี่น้องนี่ เพิ่นก็เริ่มชินกับห้องกับหยังแล้ว น้องบอลเราก็ได้ ขนาดพ่อบ่อยู่นี่นะแม่ว่าอดอันให้มานอนนำแม่ซะลูกพ่อบ่อยู่มานอนนำแม่เรายังอยากเฮาอยากไปนอนห้องนั่นไปนอนห้องนั่นแบบนั่นแล้วมันคือกับการที่ว่าเราสิ้น สิ้นแม่อ้นก็เลยว่าเออมานอนนำน้องมานอนนำแม่เป็นหมู่แม่ซะพ่อบ่อยู่พ่อไปเฮ็ดเวียกนู่นนี่นั่นเราจะได้มานอนนำพี่น้องที่จริงแล้วก็อยากไปนอนห้องเราแหละคันสิเว้าแล้วเราเริ่มสิ้นละ เริ่มติดห้องนั่นแล้วพี่น้องเลย อ้นกับอีต้นลูกคือกันสงสารลูกคือกันอ้นบ่แม่นสิเป็นคนเห็นแก่ตัวปานนั้นพี่น้องเอ้ยคันว่าน้องบอลนอนฮ้อนอ้นก็นอนฮ้อนคือกันเพราะว่าสองแม่ลูกเฮาก็นอนนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง